พูดเถิดท่านผู้นี้กำลังตั้งใจฟังอยู่ถ้าพูดถึงเรื่องนี้ราชาปีศาจนั้นเป็นอัจฉริยะที่หาได้ยากซึ่งปรากฏเพียงครั้งเดียวทุกหมื่นปีในทวีปเทียนซวนของเราเขาเป็นอัจฉริยะที่ไม่มีใครเทียบได้อย่างแท้จริง นอกจากนี้เขายังเจ้าเล่ห์ฉลาดหลักแหลมและกล้าหาญอย่างยิ่งที่ลูเปิดปากพูดของเขาปากกว้างตบโต๊ะอย่างแรงขณะที่เขาฟังใบหน้าของจินมอเซียก็สว่างขึ้นด้วยความยินดี และรูขุมขนบนร่างกายของเขาก็รู้สึกผ่อนคลายสบายจัง แม้ว่าสิ่งที่เขาพูดจะเป็นความจริงแต่ก็ยังเกินเลยไปเล็กน้อยและการเลือกใช้คำพูดของเขาก็ไม่เหมาะสมเช่นกันเขาหมายถึงอะไรโดยเป็นคนฉลาด นายน้อยคนนี้ยังอยู่ในวัยหนุ่มในช่วงวัยหนุ่มของเขาเขาจะแก่ได้อย่างไร เมื่อพูดถึงเรื่องนี้จุดที่ลึกซึ้งที่สุดของราชาปีศาจผู้นี้ยังคงเป็นการฝึกฝนการต่อสู้ของเขาอันที่จริง เขาอยู่ยงคงกระพันในโลกนี้เมื่อหลายปีก่อนแต่เพื่อที่จะรักษาความแข็งแกร่งของเขาเองเขาอดทนอีก500ปีเต็ม500ปี เราไม่ต้องพูดเรื่องอื่นๆเพียงแค่ความมั่นคงของราชาปีนี้น่าอัศจรรย์จริงๆไม่บินเป็นพันปีทะยานสู่สวรรค์ด้วยการกระโดดเพียงครั้งเดียวไม่เสียใจเป็นเวลาพันปีทำให้โลกตกตะลึงด้วยเสียงร้องเพียงครั้งเดียวในที่สุดในการต่อสู้ครั้งแรกเขาก็สามารถเอาชนะดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามได้ เดี๋ยวก่อนที่หลู่ท่านเพิ่งบอกว่าราชาผู้ชั่วร้ายผู้นี้อยู่ยงคงกระพันในโลกนี้แต่เขาอาศัยอยู่อย่างสันโดษเป็นเวลา500ปี ดวงตาของจินมอเซี่ยเบิกกว้าง พ่อคนนี้อยู่อย่างสันโดษเป็นเวลา500ปีตอนไหนกันทำไมข้าถึงไม่รู้อยู่ยงคงกระพันในโลกนานแล้ว ถ้าข้ามีความสามารถนั้นจริงๆข้าจะต้องหนีหรือไม่ นี่คือการกระทำของผู้เชี่ยวชาญอย่างลึกและอย่างลึกไม่ได้ เรื่องนี้หักล้างไม่ได้อย่างแน่นอนและไม่มีเรื่องเท็จฉันรับประกันได้ตลอดชีวิต ราชาปีศาจนั้นยอดเยี่ยมอย่างแท้จริงและเป็นผู้เชี่ยวชาญอันดับหนึ่งในโลกพี่ลู่เงยหน้าขึ้นและตบหน้าอกให้คำอธิบายอย่างเคร่งขรึมปากของจินมอเซียกระตุกเป็นไปได้ไหมที่คนผู้นี้ไม่ได้พูดถึง ราชาปีศาจของข้าแต่เป็นคนอื่น ในที่สุดเขาก็ฝืนยิ้มและพูดอย่างลำบากใจว่างั้นโปรดเล่าต่อไปฮีฮีหลายคนกำลังพูดว่าราชาผู้ชั่วร้ายคือนายน้อยชวินมอเซียที่สามของตระกูลชวินในเมืองเทียนเซียง5 5 5 พี่หลู่ส่งเสียงหัวเราะที่ดังและมีพลังในขณะที่เขาแสดงความไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้คำพูดนี้ไร้สาระมากจวินมอเซียเคยสร้างความหายนะในเมืองเทียนเซียงในอดีตและอาจถูกพิจารณาว่าเป็นบุคคลนั้นแต่ ถ้าเจ้าเปรียบเทียบนายน้อยแห่งโลกมนุษย์กับจอมวายร้ายเขาก็ยังห่างอยู่อีกไกลไม่ถูกต้องหากเป็นเพียงความแตกต่างของระยะทางมันคงเป็นการดูหมิ่นท่านจอมวายร้ายที่เคารพ ความแตกต่างระหว่างพวกเขาทั้งสองนั้นเหมือนกับความแตกต่างระหว่างสวรรค์กับโลกไม่มีทางที่จะเปรียบเทียบกันได้ไม่มีทางเทียบได้เลย หลังจากทำการประเมินเช่นนี้จู่ๆพี่หลู่ก็รู้สึกว่าเขายังหยิ่งยโสเกี่ยวกับจินมอเซียมากเกินไป เขากล่าวเสริมว่าจินมอเซียคิดว่ามันเป็นใครเขาเป็นเพียงนายน้อยที่มีพรสวรรค์เขาจะเปรียบเทียบกับตระกูลของราชาปีศาจได้อย่างไร เขาไม่เหมาะที่จะสวมรองเท้าของเขาด้วยซ้ำ การเปรียบเทียบพวกเขาสองคนนั้นง่ายดายและยังเป็นการดูหมิ่นราชาปีศาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจินม่อเสียพูดไม่ออกและมีเส้นสีดำปรากฏบนหน้าผากของเขาเจ้านี้กำลังชื่นชมเขาแต่ก็ดุเขาในเวลาเดียวกัน เขาควรจัดการกับเรื่องนี้อย่างไรราชาปีศาจมีพฤติกรรมของนักปราชญ์สูงสามจางเอวกว้างใจดีและเป็นมิตรใบหน้าของเขาเหมือนพระจันทร์เต็มดวงและมีเขี้ยวแหลมคม น้ำลายของพี่หลู่ปลิวว่อนไปทั่ว ทานอาหารให้อร่อยเถอะจู่ๆน้องชายคนนี้ก็รู้สึกปวดท้องฉันต้องไปช่วยตัวเองจินมอเซียกุมท้องของเขารู้สึกราวกับว่าเขากำลังจะได้รับบาดเจ็บภายใน สถานการณ์แบบนี้น่ากลัวยิ่งกว่าความโกรธเสียอีกแม้แต่ตอนที่พ่อคนนี้เผชิญหน้ากับผู้เชี่ยวชาญทั้งหมดของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามข้าก็ไม่เคยได้รับบาดเจ็บภายในมาก่อน แต่วันนี้ด้วยคำพูดเพียงไม่กี่คำจากสหายผู้นี้ข้าเกือบจะกลับไปสู่โลกมนุษย์อีกครั้งนี่มันน่าทึ่งจริงๆ เขาโยนแท่งเงินลงไปอย่างไม่ตั้งใจจินมอเซียกุมท้องของเขาและหนีไปอย่างน่าสมเพช เขาไม่ได้สนใจที่จะกินและวิ่งลงไปชั้นล่างทันทีข้อมูลประเภทนี้น่าตื่นเต้นเกินไปแต่พี่ลูกคนนั้นยังคงตะโกนจากด้านหลังโอ้นายน้อยข้ายังพูดไม่จบข้ารู้เรื่องราวภายในของเรื่องนี้ดีที่สุด นอกจากนี้ยังมีข้อมูลพิเศษบางอย่างเกี่ยวกับจอมวายร้ายเจ้าจะต้องสนใจอย่างแน่นอนสนใจงั้นหรือสนใจบ้านป้าเจ้าสิจินมอเซียสาปแช่งในใจของเขาและหายตัวไปพร้อมกับเสียงหวือ เหลือเพียงพี่ลูที่ถือแท่งเงินไว้บนโต๊ะด้วยรอยยิ้มโง่โง่ข้ารวยแล้วมันเป็นเงินก้อนใหญ่จริงๆ555ผู้ซึ่งได้ยินข้อมูลที่น่าสนใจบางอย่างแต่ไม่ได้อิ่มท้องเขาย่อมไม่พอใจ ทันใดนั้นเขาก็พบร้านอาหารหรูหราอีกแห่งและเดินขึ้นไปแต่เขาค้นพบว่าที่นี่ก็เหมือนกับที่อื่นเกือบทุกคนพูดเสียงดังอ้างว่ารู้เรื่องวงในมากมาย ครั้งนี้จินมอเซียได้เรียนรู้บทเรียนของเขาแล้ว และไม่ได้พยายามหาข้อมูลเพิ่มเติมอีกต่อไปเขาสุ่มหาโต๊ะและสั่งอาหารและไวน์กินอย่างเต็มใจ ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการทำให้กระเพาะของเขาพอใจดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงเงยหูและฟังอย่างเงียบๆกินข้าวไปได้ครึ่งทางจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงบันไดชายชราคนหนึ่งเดินมาพร้อมกับฮูฉิงในมือของเขา เขาเล่นมันสองครั้งก่อนที่จะหยุดและทำธนูเขาพูดด้วยน้ำเสียงแหบพร่าดังคำที่ว่าพึ่งพ่อแม่ที่บ้าน พึ่งเพื่อนเมื่อออกไปไหนชายชราคนนี้หาเลี้ยงชีพด้วยการเล่าเรื่องตั้งแต่ข้ามาที่นี่ข้าหวังว่า ทุกคนสามารถสนับสนุนข้าด้วยเงินหากท่านไม่มีเงินโปรดให้กำลังใจข้าด้วยวันนี้ข้ากำลังพูดถึงเรื่องราชาปีศาจเกรี้ยวกราดดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามล่มสลายมีคนบอกว่าท่านผู้เฒ่า เรารู้เรื่องนี้ดีอยู่แล้วท่องได้แล้วทำไมท่านไม่เปลี่ยนใหม่ล่ะอีกคนส่งเสียงออกมาฟังอีกครั้งก็ไม่เสียหาย ทุกครั้งที่ข้าฟังเลือดของข้าจะเดือดมากขึ้นสนุกมากรีบเล่ามาเร็ว ชายชราผู้นั้นหัวเราะอย่างภาคภูมิใจและกล่าวว่าทุกท่านท่านอาจจะไม่ทราบเรื่องนี้ แต่สิ่งที่ชายชราผู้นี้พูดถึงในวันนี้คือเรื่องราวภายในที่สมบูรณ์ของเรื่องนี้ไม่มีการละเว้น ทุกคนโปรดอดทนขณะที่เขาพูดนี่เขาเล่นหูฉินสองครั้งก่อนที่จะพูดต่อเลือดของจินมอเซียกำลังเดือดในขณะที่เขาฟังอยู่ข้างๆเรื่องราวของราชาปีศาจผู้นี้เมื่อได้รับการบอกเล่าจากปากของมืออาชีพเช่นนี้เป็นเรื่องที่สะเทือนใจอย่างแท้จริงการพลิกผันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อและการต่อสู้ก็ตื่นเต้นและอันตรายสำหรับความเคียดแค้นและความกตัญญูก็ยิ่งคลี่คลายไปทีละนิดเมื่อจินมอเซียฟัง เขากอดไม่ได้ที่จะตกอยู่ในความงุนงงราชาผู้ชั่วร้ายที่ชายชราผู้นี้พูดถึงนั้นเป็นคนดีจริงๆเป็นคนดีมาก ที่คิดว่าตัวเองเหนือชั้นมากกล้าหาญมาก เป็นไอดอลของคนทั่วไปจริงๆเพื่อนคนนี้ดูเหมือนจะหมกมุ่นอยู่กับเรื่องราวมากเกินไปและลืมไปอย่างชัดเจนว่าเขาคือบุคคลในเรื่องเขาจมอยู่ในนั้นอย่างสมบูรณ์ อันที่จริงเรื่องนี้ไม่สามารถตำหนิจินมอเซียได้แท้จริงแล้วสิ่งที่ราชาผู้ชั่วร้ายทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามล้วนเป็นสิ่งที่แปลกสำหรับจินมอเซียราวกับว่าเขากำลังฟังเรื่องราวที่ไม่เกี่ยวข้องกันโดยสิ้นเชิง แต่มันถูกบรรยายด้วยความหลงไหลเช่นนั้นทำอย่างไรเขาจะไม่หมกมุ่นอยู่กับมันหรือ ตั้งแต่ต้นจนจบใช้คำสำคัญเพียงไม่กี่คำเท่านั้น โครงเรื่องที่เหลือไม่ได้ถูกสร้างโดยจินมอเซียของเขาเองไม่ใช่แค่จินมอเซียทุกคนที่อยู่ตรงนั้นก็หมกมุ่นอยู่กับเรื่องราวทั้งหมดเช่นกันในขณะนี้ เมื่อราชาปีศาจได้ยินเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาก็โกรธจัดด้วยการโบกมือของเขาเขาเจาะรูขนาดใหญ่บนท้องฟ้าและคำรามว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามไปไกลเกินไปแล้ว ข้าราชันปีศาจขอสาบานว่าจะไม่ปล่อยให้เรื่องนี้สงบลง ดังนั้นเขาจึงออกคำสั่งให้ยอดฝีมือทั้งหมดที่อยู่ในสังกัดเขารวมตัวกัน ดังนั้นมังกร1ตัวฟีนิกซ์2ตัวเสือ3ตัวเสือดาว4ตัวหมี5ตัว สิงโต6ตัวหมาป่า7ตัวนกกระเรียน8ตัวและราชาปีศาจ9ตัวจึงนำกลุ่มดาวดึงสวรรค์36ตัวอสูรปฐพี72ตัวกองกำลังควันหมาป่า108ตัวและผู้เชี่ยวชาญสูงสุด365คนรวมตัวกันในลมหายใจเดียว พวกเขาออกเดินทางทันทีออกจดหมายท้าทายดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้ง3แห่ง สถานการณ์ตึงเครียดอย่างมากและอาจปะทุได้ทุกเมื่อโลกทั้งใบตกอยู่ในภาวะสิ้นหวังดวงอาทิตย์และดวงจันทร์สูญเสียแสงสว่าง หลังจากที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามได้รับการท้าทายพวกเขาก็ไม่เคยพ่ายแพ้ใครดังนั้นพวกเขาจึงเขียนตอบกลับไปว่าถ้าอยากสู้เราก็จะสู้ ดังนั้นทั้งสองฝ่ายจึงตกลงกันว่าในวันที่3ของเดือนที่3ของปีนี้จะตัดสินผู้ชนะในการรบ33ครั้งในวันที่มีการสู้รบอย่างเด็ดขาดลมและฟ้าร้องก็กึกก้อง แม่น้ำสายโลหิตก่อตัวขึ้นและซากศพก็กองเป็นภูเขามีบทกวีกล่าวไว้ว่าความโกรธของราชาปีศาจพุ่งสูงขึ้นถึงสวรรค์ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามจะเต็มใจได้อย่างไร การต่อสู้33ครั้งเขย่าสวรรค์และโลกและแม้แต่ตอนนี้ลมก็ยังเย็น โปรดฟังบทต่อไปเสียงของกู่ฉิงดังขึ้นแล้วชายชราคนนี้ก็หยิบจานออกมาเดินนำหน้าทุกคนโค้งคำนับขอค่าตัวเพื่อเล่าเรื่องทุกคนตั้งใจฟังอย่างจดจ่อ เมื่อเห็นว่าเขาหยุดรถในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อจริงๆทุกคนก็รู้สึกคันยิบยิบในใจพวกเขาโยนเหรียญทองแดงออกมาเล็กน้อยและกระตุ้นเขาคำต่อไปเจ้าผายลมเก่าเหตุใดจึงหยุดเวลาเช่นนี้รีบเล่าต่อรีบบอกเราเถิดใบหน้าของชายชราคนนั้นเต็มไปด้วยรอยยิ้ม และเขาก็พยักหน้าและโค้งคำนับชีวิตมันยากจริงๆฮีฮีถ้าวันนี้มันยากที่จะปฏิเสธน้ำใจอันยิ่งใหญ่ของทุกคนชายชราคนนี้จะยกเว้นและบอกอีกหน่อยก่อนที่เขาจะพูดจบมีแท่งเงินก้อนใหญ่อยู่บนจานแล้ว มันเป็น10 เต็ม 10ชายร่างกำยำในชุดคลุมปักเงยคางขึ้นและพูดว่ารีบบอกเราถ้ามันเป็นเรื่องที่ดีชายชราคนนี้จะให้รางวัลแก่เจ้าอย่างงามชายชราคนนั้นดีใจเป็นอย่างมาก และเขาขอบคุณพวกเขาอย่างมาก หลังจากหมุนรอบหนึ่งเขาก็เล่นกู่ฉินและพูดว่าครั้งสุดท้ายที่เราพูดถึง ในที่สุดจินมอเซียก็พังทลายลงอย่างสมบูรณ์เนื่องจากเนื้อหาของเรื่องราวในครั้งนี้ซึ่งเป็นเรื่องราวภายในที่สมบูรณ์แบบ เช่นกันนั่นคือคนรักของราชาปีศาจถูกบังคับให้แต่งงานกับเขาเธอหนีไปหลายพันไมล์แต่ครอบครัวของนางถูกจับทั้งหมดว่ากันว่าหนึ่งในผู้นำของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามหลงรักคนรักของราชาปีศาจอย่างบ้าคลั่ง และจะไม่ยอมแพ้เว้นแต่จะได้ตัวนางมาดังนั้นราชาปีศาจจึงรู้สึกเดือดดาลด้วยความโกรธแค้นเพื่อคนรักมันจึงเป็นความรักที่ขัดแย้งกัน จินมอซี่ยอดไม่ได้ที่จะนึกถึงช่วงเวลาที่ชื่อของชูชีฮุนโด่งดังตามข่าวลือของโลกการต่อสู้นางยังเป็นหัวหน้าใหญ่ของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามที่ฉกฉวยภรรยาของชูชีฮุนนั่นเป็นเหตุผลที่ชูชีฮุน ได้แก้แค้นอย่างโหดเหี้ยมและสังหารอย่างไร้ความปราณีให้ตายเถอะเจ้าเปลี่ยนเนื้อเรื่องไม่ได้หรือยังไงนอกจากนี้วูซางหยุนผู้อาวุโสคนนั้นที่มีอายุยืนยาวกว่า 3,000 ปี ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเขามีภรรยากี่คนแล้วเขาควรจะเลิกคิดแบบนี้ไปนานแล้วไม่ใช่หรือผ่านมาแล้ว 3,000 ปีและเขายังสนุกกับมันอยู่หรือเปล่า สิ่งนั้นของเขาจะยังยืนขึ้นได้หรือไม่ ท้ายที่สุดมันเป็นของเก่าเมื่อ 3,000 ปีก่อนมันสามารถเอามาขายเป็นของเก่าได้เลยก็ว่าได้